ก็ก็งานนี้ถือว่าเราโครงการฟาร์มสุขใจนะครับ เราขับเคลื่อนงานมามานานนะครับ เกินสิบปีนะครับ แต่สิ่งสิ่งที่สำคัญคือตอนนี้ที่เราขาดก็คือว่า คือเรามีตั้งแต่ต้นน้ำในการที่จะช่วยเหลือชุมชน ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ในการผลิตสินค้านะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยพอแปรรูปแล้วหาตลาดยากนะครับ หรือได้ก็ได้นิดหน่อยไม่คุ้มกับการที่ขับเคลื่อนงานนะครับ พอดีเราเราได้มองเห็นซีเลคชั่นเนี่ยที่เป็นมืออาชีพในการที่จะช่วยเราปลายน้ำในการทำตลาดนะครับ เราก็เลยตกลงว่างานนี้ขอให้ซีเลคชั่นในการบริหารร้านค้าชุมชน ที่เรามีความตั้งใจอยู่ในโครงการฟาร์มสุขใจของเรานะครับ
สินค้า
สินค้าตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราเราผลิตสินค้าแล้วก็ส่วนมากจะขายโดยธรรมชาติ เรายังไม่เคยทำร้านค้านะครับ ส่วนมากส่วนมากชาวบ้านเนี่ยนะครับวิสาหกิจชุมชนจะออกค้าออกงานตามตามกิจกรรมต่างๆ ที่ทางทางราชการจัดให้นะครับ แล้วก็ตามหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นเมืองทองธานีหรือศูนย์ศูนย์แสดงสินค้าต่างๆนะครับ ทุกจังหวัดก็จะเอาสินค้าตัวเองไปนะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้ทำสินค้าร้านค้าชุมชนของเราเองนะครับ
แต่เรามองว่าเราต้องการทำให้เป็นร้านค้าสะดวกซื้อค่ะ ก็เหมือนร้านค้า convenience store ทั่วไปที่มีสินค้าอุปโภคบริโภคทุกชนิดนะคะที่ประชาชนต้องใช้อยู่แล้ว ในขณะเดียวกันเราก็จะรับสินค้าที่มาจาก โอ ท็อป นะคะที่มาจากชุมชนต่างๆนำมาพัฒนาก่อนนะคะแล้วก็มาอยู่ในช่องทางของร้านค้าสะดวกซื้อนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเหมือนร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปที่อัปเกรดมามีสินค้าของชุมชนมากขึ้น ในขณะเดียวกันนะคะเราก็จะใช้ความที่เราเป็น expert ทางด้านของการทำออนไลน์นะคะเราก็จะทำการโปรโมทสินค้าที่อยู่ในร้านค้าของเราในร้านค้าสะดวกซื้อนี่แหละค่ะเราจะเอาช่องทางออนไลน์มาโปรโมทให้คนน่ะเขาสนใจว่าเอออยากซื้อสินค้าอันนี้มาที่ร้านนี้มันมีขายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาออนไลน์เข้ามาแปะนะคะกับการค้าสะดวกซื้อนะคะ จริงๆเราประสบความสำเร็จมากในการทำธุรกิจออนไลน์เราเป็น e-commerce platform นะคะแล้วเรามีรูปแบบในการทำการตลาดที่เป็นการตลาดออนไลน์อย่างทันสมัยเพราะว่าอย่างที่ทราบว่าการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันมีความเคลื่อนที่เคลื่อนไหวตลอดเวลามีการเปลี่ยนแปลงทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความเป็น expert ตรงนี้เรามองว่าเราจะใช้ประโยชน์จากชุมชนเนี่ยนะคะที่ คนของเราเองนะคะและคนในชุมชนที่เราจะไปพัฒนาและหยิบเขาเข้ามาเป็นมือออนไลน์มืออาชีพพวกนี้นะคะก็จะเข้ามาเป็นกำลังสำคัญในการที่เราจะต่อยอดจากความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมานะคะในปีถัดไปเนี่ยเราก็จะขยายกิจการพูดง่ายๆว่าจากการที่เราทำ e-commerce platform ทำออนไลน์ทำออฟไลน์ธรรมดาวันนี้เราก็จะก้าวไปสู่ในเรื่องของการทำร้านค้าสะดวกซื้อเพื่อจะระดมคนนะคะที่อยู่ในชุมชนทั้งหมดที่ต้องการเรียนรู้เป็นคนรุ่นใหม่ต้องการเรียนรู้การทำธุรกิจออนไลน์เข้ามาในแพลตฟอร์มของเรานะคะมาช่วยกันทำเพราะฉะนั้นแน่นอนนะคะการตลาดของเราในแพลตฟอร์มของเราก็จะมี user เพิ่มขึ้นอย่างมากมายมหาศาลซึ่ง user นี่แหละค่ะก็จะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะโปรโมทร้านค้าของเราหรือจะเข้ามาทำงานออนไลน์สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับทุกคนแล้วก็คืนรายได้